สวัสดีค่ะ มาพบกับสายน้ำ แชนเนล เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราได้สรุปแนวทางในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ ในรูปแบบคำคมสั้นๆ รวมทั้งหมด ห้าสิบ ประโยค จะโดนใจแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ แค่ฝึกยอมรับความผิดของตน คุณก็จะก้าวพ้นความผิดพลาดแบบเดิมๆ จงใช้สติฟังคำตำหนิ เพราะมันคือไอเดียแบบฟรีๆ ในการทำชีวิตให้ดีขึ้น หากมีคนบอกว่าคุณทำไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณแค่ยังไม่ได้ทำ อย่าบอกแผนการใหญ่กับใคร ตราบใดที่คุณยังทำไม่สำเร็จ อย่าเสียเวลาฟังคำนินทา เพราะเสียงของความสำเร็จจะดังกว่าในสักวัน อย่าเปรียบเทียบความล้มเหลวของคุณกับความสำเร็จของคนอื่น เพราะเขาก็เคยล้มเหลวมาก่อน จะสูงส่งหรือต่ำต้อย ไม่ได้อยู่ที่ลมปากใคร แต่อยู่ที่ใจคุณต่างหาก เราสามารถบังคับเรือให้ถึงฝั่งได้ ทั้งที่เราบังคับลมไม่ได้ ถ้าจะรักหรือเกลียดใครสักคน จงดูที่การกระทำไม่ใช่แค่คำพูด ในระหว่างการสนทนา หากคุณไม่หยุดฟังใครเลย คุณอาจไม่เหลือใครให้คุยด้วยเลยเช่นกัน อย่าขังตัวเองไว้กับความผิดพลาดในอดีต เพราะคนที่จะปลดปล่อยคุณจากกรงขัง คือตัวคุณเอง ทัศนคติทางลบ จะส่งผลให้ชีวิตติดลบโดยไม่รู้ตัว รางวัลปลอบใจไม่ได้มีไว้สำหรับผู้มีความพยายาม สิ่งที่ควรถามตัวเองบ่อยๆคือ เรามีนิสัยเสียตรงไหน ดีกว่าเราให้ใครต่อใครเดินมาชี้หน้าบอกเรา ความจริงใจไม่จำเป็นต้องใช้กับทุกคน เพราะผลของมันอาจจะกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง การมองเฉพาะข้อเสียของคนอื่น คุณจะกลายเป็นคนนิสัยเสียโดยไม่รู้ตัว การชื่นชมคนอื่นด้วยความจริงใจ คุณอาจได้ภูมิปัญญากลับมา โดยไม่ต้องลงทุน แค่คุณใช้คำพูดดีๆกับคนรอบข้าง โลกทั้งใบจะยิ้มให้คุณเอง อย่าเอาเวลาไปจดจ่อกับปัญหา เพราะคุณจะไม่เหลือเวลาในการแก้ไขมัน ความจนไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เพราะเศรษฐีเขาขอบคุณความจนกันทั้งนั้น เป้าหมายที่แท้จริง คือเป้าหมายที่มาจากตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นอยากให้เป็น อยากประสบความสำเร็จ แค่กล้าคิดกล้าพูดกล้าถาม แล้วต้องกล้าทำด้วย ไม่สำคัญว่าโค้ชจะวางคุณอยู่ตำแหน่งใดในสนาม นั่นเพราะโค้ชมั่นใจว่าคุณจะพาทีมชนะ ความมีวินัยเป็นจุดเริ่มต้นแรกของความสำเร็จ สิ่งที่เราถนัด จะเริ่มจากเราทำไม่เป็นด้วยซ้ำ เรียนรู้ที่จะลดอีโก้ตัวเอง นั่นคือแนวทางเพิ่มความสำเร็จในชีวิตให้เร็วขึ้น คำว่าทำไม่เป็น ไม่เคยทำ ไม่ถนัด อย่าพูดกับตัวเองเด็ดขาด เพราะคุณอาจพลาดกับคำว่าความสำเร็จ เทคโนโลยีเติมเต็มการใช้ชีวิตได้ แต่ถ้าใช้ไม่เป็น มันจะค่อยๆทำลายอนาคตคุณเช่นกัน เป็นผู้นำตัวเองให้ได้ก่อน ถึงจะนำคนอื่นได้ หากคุณลงมือทำอาจมีโอกาสสำเร็จ แต่ถ้าไม่ทำ ความสำเร็จจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ หากเพื่อนไม่ช่วยงานคุณ นั่นคือโอกาสโชว์เดี่ยวของคุณต่างหาก ต้นทุนแรกที่ควรแสวงหาคือความรู้ แล้วนำความรู้นั้นมาพัฒนาตนเอง มองดูคนอื่นทำนิสัยไม่ดี แล้วอย่าลืมมองดูตัวเองว่า เคยทำแบบนั้นหรือไม่กี่ครั้ง นิสัยและทัศนคติจะเป็นตัวกำหนดอนาคตคุณ การสร้างนิสัยที่ดีให้ตัวเอง ต้องเริ่มจากสร้างวินัยที่ดีให้ตัวเอง คำพูดเพียงไม่กี่คำทำร้ายคนได้ และคำพูดเพียงไม่กี่คำก็สร้างคนได้เช่นกัน จงพาตัวเองไปเผชิญความกลัว เพราะความกลัวจะทำให้คุณโตขึ้น ผู้บริหารที่ดีต้องบริหารอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน คำจำกัดความของหน้าที่คือ รับผิดชอบหน้าที่ในการใช้ชีวิตให้ดี จงคัดคำพูดที่ดีออกจากปากคุณ เพราะทุกคำที่พูด มันคือตัวตนของคุณ เมื่อคุณอยากได้อะไรมากๆ เมื่อนั้นอุปสรรคจะเล็กลง เพราะคุณกำลังพยายามมากกว่าปกติ นิยามของการรักตัวเอง คือดูแลตัวเอง ไม่ใช่หลงตัวเอง สิ่งแย่ๆที่มีคนโยนใส่คุณ จงรู้ไว้ว่ามันคือขยะ จงอย่าเก็บมาใส่ใจ เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุณจะกลายเป็นคนแพ้ แม้กระทั่งตัวเอง โฟกัสเรื่องดี เรื่องแย่จะหายไป โฟกัสเรื่องที่ทำร้ายจิตใจ เรื่องดีก็จะหายไปจากคุณเช่นกัน รู้ว่าเสี่ยงแต่กล้าลอง ดีกว่านั่งมองโอกาสที่คนอื่นอาจคว้าไป สิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตที่หลายคนมองข้าม คือสุขภาพร่างกาย ชอบบอกข้อดีของตนให้คนอื่นฟัง นั่นแหละคือข้อเสียของคุณ คำพูดดีใครๆก็อยากฟัง แม้กระทั่งตัวคุณเอง อยากสุขให้ทำในสิ่งที่รัก อยากสำเร็จให้รักในสิ่งที่ทำ เสือจะซุ่มดูเหยื่อจนแน่ใจก่อนจู่โจมเสมอ เมื่อมีต้นทุนเท่ากัน คนที่ชนะ คือคนที่มีความคิดมากกว่า